มาแล้วครับนะครับ อันนี้ก็ปลาหมึกข้าวสวยกับข้าวปลาหมึกกับข้าวสวยร้อนๆนะครับผมปลาหมึกกับข้าวสวยร้อนๆเราจับกำลังร้อนๆเลยนะครับ ปลาหมึกกับข้าวสวยร้อนๆเราทอดปลาหมึกนะฮะกับข้าวสวยร้อนๆกิน อร่อยนะครับผมคือเอาแค่ เอาแค่พอเหมาะพอควรนะครับเราเราเราไม่กินเยอะนะครับผมกลางคืนหรือตอนตอนปลาหมึกอ่า อ่ากลางคืนเนี่ยคือหัวค่ำหัวค่ำเนี่ยนะครับเราไม่กินเยอะนะครับเพราะว่าเดี๋ยวจะนอนนะครับเราก็กินแค่พอประมาณนะครับ แต่ว่านึกถึงนะครับปลาหมึกตอนปลาหมึกทอด กรอบๆนะครับ แบบไม่ขมนะครับเพื่อว่าทอดไฟอ่อนๆเราทอดเองนะครับแล้วก็ข้าวสวยร้อนๆครับข้าวสวยร้อนๆนะครับ เราเราเราข้าวสวยร้อนๆเราก็ก็คงจะต้องใช้ช้อนนะครับฮะปลาหมึกและข้าวสวยร้อนๆนะครับเนี่ยนะครับ นะครับเป็นปลาหมึกติดนะครับเศษปลาหมึกนะครับปลาหมึกและข้าวสวยร้อนๆนะครับเนี่ยคือกินแค่ พอประมาณนะครับเอาแค่พอประมาณคือ อ่าตอนเย็นตอนกลางคืนนี้เนี่ยนะครับ จากปลาหมึกแต่ก็เขาไม่กินเยอะนะครับผม นะครับแต่ว่าเพราะความเพราะความเพราะความแบบเพราะความอยากจะกิน <laughs> นะครับเพราะความหิวนะครับเนี่ยก็ไปตักข้าวมาแล้วนะครับ ไปตักข้าวมา เพื่อมามา มาทานนะครับมาทานปลาหมึกนะครับนี่นะครับปลาหมึกนี่กรอบๆเลยนะครับนี่นะครับผมเอากรอบๆเลยนะครับ เนี่ยคือกรอบๆเลยนะครับ อืม ก็จะมีเหนียวบ้างกรอบบ้างคือเราเราจะไม่เอาเอาเอากรอบหมดเอาเหนียวบ้างอันนี้กรอบนี่กรอบ อืมอืมอืม มันจะกรอบครับ อันนี้ก็จะกรอบนะครับ อือหือกรอบ แล้วก็ทานข้าวข้าวสวยร้อนๆเนี่ยจากปลาหมึกครับ ก็พอดีนะปลาหมึกไม่ ไม่ ไม่เค็มนะครับ เป็นปลาหมึกแบบว่าพอทอดแล้ว อืม เขาหวาน เขาเขาแบบว่า รสชาติของปลาหมึก รสชาติของปลาหมึกอืมปลาหมึกแบบว่า บางร้านก็จะเค็ม แต่แต่ร้านนี้เราก็เลือกดูครับ เวลาสั่งปลาหมึกเลือกสั่งทางออนไลน์ก็ ดูว่าร้านนี้เค็มหรือไม่เค็มอย่างเงี้ยครับ ครับแต่ถ้าเค็มเค็มมาเราก็ล้างก่อนนะเพราะว่าเขาใช้เกลือ ตอนตาก ใช้เกลือใช้อะไรก็จะช่วย กันแมลงกันอะไรเงี้ยนะครับผม แต่ว่าบางร้านเนี่ยเขาตากดีเขาตากแบบมีปิดอีกทีคือปากแบบตากแบบว่า อืม มีการตากได้ถุงคลุมอีกทีหนึ่ง แต่ว่าเพื่อความสบายใจเพื่อความ อ่าเพื่อความอ่ามั่นใจเราก็ล้างก่อนนะล้างน้ำเปล่านะ ล้างน้ำเปล่าก่อนก่อนที่จะทอดนะครับผมก็จะมีประโยชน์นะก็คือจะนั่นก็คือพวกเชื้อโรคเชื้อโรคพวกนี้ถ้าเราคิดว่าไม่สะอาดไปแล้วก็ล้างก่อนล้างล้างล้างแล้วก็ผึ่งสะเด็ดให้สะเด็ดน้ำแล้วเราก็ไปทอดนะ เราก็ไปทอดแล้วมากิน ครับนี่นะได้ก็ได้นะครับ ก็คือกินกินไปจนน้ำหมดก็ไปเอาข้าวมานะครับผม รอข้าวนะครับข้าวร้อนๆนะครับเนี่ย เอากินต่อไปครับผมนะขออนุญาตกินต่อนะครับผม